รวมเลขเด็ดเข้า หกสาม แม่นมาก หนึ่ง กันยายน หกแปด ฟ้าบันดาลทรัพย์ รวมแนวทางเลขเด็ดในคลิปนี้ คลิปนี้ก็จัดให้ตามคำขอนะครับสำหรับแนวทางของฟ้าบันดาลทรัพย์นะครับ งวดวันที่ สิบหก สิงหาที่ผ่านมาให้เด่น สาม กับ เจ็ด มา ปรากฏว่าเข้าตัวเด่น สาม เจาะ สามหก หกสาม ก็เข้านะครับ เราไปดูของงวดใหม่ล่าสุดวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ฟ้าบันดาลทรัพย์ให้เด่น หก กับ สอง มา วิ่ง หก กับวิ่ง สอง นะครับ งวดนี้ ตัวเจาะก็คือ หกสาม หกแปด ศูนย์หก สี่หก มาครับ แล้วก็จะมี สองหนึ่ง สองห้า เจ็ดสอง แล้วก็ เก้าสอง ครับ แคปหน้าจอกันเอาไว้ดูนะครับก็ขอขอบคุณท่านเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ มาดูของอาจารย์ณัฎฐ์กันต่อนะครับ ใบแนวทางนี้ก็จะให้ตัวเด่นตัววิ่งมาสองตัวเหมือนกันนะครับ งวดที่แล้วงวดที่ผ่านมาก็ให้สามกับสองมาปรากฏว่าเข้าหกสามนะครับ ตรงๆเลย เรามาดูของงวดใหม่วันที่หนึ่งกันยายนกันบ้างนะครับ ให้เด่นแปดกับเด่นสามมานะครับ วิ่งแปดกับวิ่งสามครับ งวดนี้ตัวเจาะก็จะมี แปดสอง แปดห้า แปดหก หนึ่งแปด สี่แปด แล้วก็ เก้าแปด ชุดตัวเจาะถัดลงมาก็จะเป็น สามห้า สามเจ็ด สามเก้า ศูนย์สาม สี่สาม แล้วก็ สองสาม ครับ แคปกันไว้ดูนะครับ ไปต่อกันที่ใบแนวทางของคนมีโชคครับ ผลงานที่ผ่านมาก็สองงวดสามงวดติดแล้วนะครับ ก็จะให้เลขวิ่งมาสองตัวเหมือนกันครับ และงวดนี้วันที่หนึ่งกันยายนนะครับ คนมีโชคให้เด่นเจ็ดกับแปดมา วิ่งเจ็ดกับวิ่งแปดครับ ส่วนตัวเจาะของเขาก็จะมี เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดศูนย์ ห้าเจ็ด หกเจ็ด เก้าเจ็ด แล้วก็อีกชุดก็จะมี แปดศูนย์ แปดสาม แปดเก้า หนึ่งแปด หกแปด แล้วก็ เจ็ดแปด ครับ ที่โชคงวดเก่าก็เข้า หกสาม แบบตรงๆไม่ต้องกลับเลยนะครับ ไปต่อเป็นที่แนวทางของเพชรพหุลาภครับ ไม่ทราบว่าแอดมินอ่านออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับ ยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ผลงานที่ผ่านมาของเขาก็เข้าต่อกันมาหลายงวดแล้วนะครับ ทั้งตัวเจาะตัววิ่งครับ และก็เพิ่งจะหลุดไปงวดวันที่ สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมานี่เองนะครับ ไม่เป็นไรครับ เราไปตามต่อของงวดวันที่หนึ่งกันยายนครับ งวดนี้เขาให้เด่นสี่กับศูนย์มานะครับ เน้นไปที่สี่ครับ งวดนี้ ตัวเจาะก็จะมี สี่สอง สี่แปด สี่เก้า หนึ่งสี่ สามสี่ เจ็ดสี่ และชุดเจาะอีกชุดหนึ่งก็จะมี ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์หนึ่ง สองศูนย์ แปดศูนย์ เก้าศูนย์ ครับ แคปกันไว้ดูครับ นี่ก็เป็นข้อมูลใบแนวทางทั้งสี่ข้อมูลแอดมินก็จัดมาให้ตามคำขอแล้วนะครับ แคปกันไว้ดูครับ ชอบตัวไหนก็จับจองตัวนั้นได้เลยนะครับ ถูกผิดขออภัยเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ